สวัสดีค่ะ พี่น้อง เมืองไทย เมืองลาว แล้วก็ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ อันมื้อนี้รีวิว ตอนนั้นยายเพาะ ฟักทองเนาะ ก็เลยปลูกกำลังขึ้นค้างเนาะ กระจอมะละเด้ คือไม่ทันถึงปะเลอแปลว่าดออยู่ ฟักทองนี่ดอเป็นพันดออยู่ นะ กระจอมะ กำลังจะขึ้นค้าง ยายแก้วก็ดึงขึ้นนำละ <laughs> มันมีจะขึ้นกันดึงขึ้นนำ พี่ขึ้นมาฮอดพี่ละ ใกล้จะขึ้น <laughs> ใกล้จะขึ้นหลังคาละ แต่ว่าหมักฟักยังบ่ได้อยู่ <laughs> ยายแก้วกาหมดกูแนวทั้งหมักบวบหมักฟักสุดแต่บ่ได้แหม บ่ออก ข้าวเกลือขึ้นเทิงบุญอีลาเอ้ยคำแพงเอ้ย ขึ้นเทิงพี่เอ้อเอ็ดขึ้นเทิงก็ขึ้นเทิงลูกเอ้ย ลาคำแพงเอ้ย นี่ล่ะยายแก้วกระปุได้แล้วก็ดีเจออยู่ กำลังหึนหานหึนขางเฮอ อันนี้เอ็ดอยู่หลังบ้านเนาะค่ะไม่ได้เอ็ดอยู่นำทุ่งนา กำลังว่าสิเอาไปขุดหลุมอยู่ทุ่งนา อันนั้นคือผักขมพร้าว ผักขมพร้าวผักอัน ผักโหระพา แต่ว่าเอาน้ำมักไปหดผัดเสื้อหลายโพดลวกตัวหัน เหลืองเหลืองเออน้ำหมักกะเสื้อหลายไม่ได้ตัวนี้ มันแห้ง นี่ผักอีตูก็จนว่า ผักอีตูผักแมงลัก ก็จนว่าอัน เหลืองคือกัน <laughs> แต่ผักบุ้งก็มีเป็นไปแล้วก็คือหดคือเดียวอยู่ แปลว่าผักอีตูกับผักอัน นั้น ตองไม่ได้เลยว่าจันเถาะน้ำมักเสื้อไม่ได้เลย อันนี้คือผักขมเนาะขมพร้าว ขมพร้าวขม ขมใหญ่ก็มี นี่คือขมใหญ่อันนี้คือผงผักขมพร้าวแต่พ่อแต่แม่เฮาอันนี้ ผักขมพื้นบ้านเฮาพ่อแม่เฮาพาปลูกกิน อ่อนโอลู่อยู่ มาโทกำลังหึนค้างมีทันได้ซักค้างให้มัน ผู้แต่เอาหึนเทิงผู้ เอเธอ มาอื้อมาอูบนี่ล่ะ หึ่นเทิง ผู้ไทยจะว่ามาอูบเนาะ เพราะมันหึ่นเทิงหลังคาว่าซั่นเถาะ มาโทก็หึ่นเทิงหลังคาหมดพู้นล่ะ ยื้อเอา มาน้ำ อันน้ำเต้า น้ำเต้ายาวแน่ น้ำเต้า ป้อมแน่ น้ำเต้าป้อมล่ะส่วนหลาย น้ำเต้ายาวเขา ได้สองพุ่ม อันไม้แหลมก็เลยเอาอันนี้มาเซอร์ไว้ เดี๋ยวยายนี่ล่ะสิหลอดไปพอสิเป้าหน้าผากสองเทื่อละโดน <laughs> ยายก็ได้ เดี๋ยวดอกมันบาน ยายก็สิผสมเกสรให้มัน เพื่อมันจะได้ติดลูก เอ้ย พู้นน่ะ แม่งมันไม่ได้ฉีด เดี๋ยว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  เดี๋ยวจะฉีด อันนี้มาแตง แตงกวา แตงหลาน แตง แตง แตงหลานเนาะ แตงกวา เบิ่งว่ามันจะเป็นบ่ เออ แต่ว่ามะนาวเฮา รดน้ำมันละออกดอกแล้วเด้นี่ ออกดอกแล้ว มะนาว มะนาว ออกหลายอยู่พุ่น ออกหลายอยู่ นี่คือดอกมันเด้นี่ ขาวๆนี่ ทานตะวันว่ามันเพิ่นสิใหญ่ ปูยามแล้งมีสูงเนาะ มีคืออัน ดอกมีใหญ่เลย มีคือยามฝนว่ะ อืม เฮ็ดก็พอได้แกง มื้อเช้าได้ได้แกงอยู่ แน่มาโบบนี่มีเงินเลย มีออกเลย สิไปซื้อมาเพาะใหม่ ผักชี ชี ผักชีลาว ผักชีที่เฮากิน อันนี้ก็ เบมาคิด อืม จะมันออก อันนี้ไก่ซะนี่ ไม่ได้เลี้ยง โอ้ย ตาสั่งไก่ ขนาดเอ็ดออมไว้อยู่ก็ยัง เฮามาได้เดี๋ยวนี้ สลัดก็พอบงแล้วยังบ่ได้บงมันอยู่นี่ ว่าละบงว่าละแปะ มึงแน่มันมาสะไก่ก็ดิ คะน้าตัวนี้ คะน้า อันนี้หยิบมาบงมื้อนั้น ได้นานน้อยนึง มันก็ได้สามสี่มื้อ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ แชร์ให้หมู่ให้พวกเบิ่งให้แหน่กดติดตามให้ยายแก้วหลายๆแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายแก้วได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะกะเนาะ ยูทูบเบอร์เฒ่าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ